สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป deck profile ค่ะของ Nightmare Doll เชลซีนะคะ ก็เป็นเพลมูนสาย Nightmare Doll ที่ออกมาใน My Turn นั่นเองนะคะ เป็น My Turn ใหม่ของเดือนนี้นั่นเอง แล้วเดี๋ยวจะมีอีก สี่ clan สุดท้ายของ My Turn นะคะ ก็จะมี Bermuda Triangle แกนบู รวมไปถึง Genesis และ Dark Irregular นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำสี่ deck นี้ให้ดูกันอีกเหมือนเดิมนั่นเอง แล้วก็เราขอ spoil ไว้ก่อนว่าจะเริ่มที่แกนบูเป็น deck แรกนะคะ ก็อาทิตย์นี้เลยค่ะ เราจะได้ดูแกนบูก่อนแน่นอนนะคะ ส่วนดอนเลตแล้วก็อ่ากับเจ้าตัวของ My Turn ของเดือนที่แล้วเดี๋ยวก็จะทยอยอัพให้นะคะ เนื่องจากของใหม่มาก่อนก็ขอทำของใหม่ก่อนนั่นเองนะคะอ่ะก็จะเป็นเชลซีตามนี้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราใส่อะไรไปใน deck บ้างนะคะ ก็จะเป็น deck ปั่น wave ที่มีพลังอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะมีพลังการตก trig หยุดอยู่ถ้าอ่าวางกระดานเป็นนั่นเองนะคะ กับเลือกสถานการณ์เป็น แล้วก็ดวงดีอีกต่างหากอ่ะต้องใช้อย่างนี้แล้วกันนะคะ ไปเริ่มกันที่ตัวเริ่มค่ะ พี่ย่าใส่เป็น Happiness Collector ค่ะ ใส่มาหนึ่งใบ Front Trigger ค่ะ Silverthorn Beast Tamer Search นะคะ ใส่มาสี่ใบ แล้วก็ Front Trigger ค่ะ เป็นตัวตลกใบนี้เลย Sky High Walker นะคะ ใส่มาสี่ใบก็จะเป็น front แปดแล้ว แล้วก็ Draw Trigger อีกสี่ใบค่ะ เป็นตัวของนักสะกดจิตจากขุมนรก และตัวตลกลูกอมนะคะ เป็น Heal Trigger สี่ใบ ก็จะเป็นคิอ่ะไม่ได้ใส่เป็น front แปด heal สี่แล้วก็ draw สี่นั่นเองนะคะ ตามนี้เลย ตามมาที่เกรดหนึ่งของเรากันบ้างค่ะ เกรดหนึ่งเราก็จะใส่เจ้าตัวของ Nightmare Doll Abigail นะคะ ใส่มาสี่ใบ อันนี้เหมือน Buddyfight เลย Abigail <laughs> อ่ะ skill ของมันก็คือนะคะ vanguard เมื่อลงสนาม soul charge หนึ่งแล้วก็ auto rear guard ค่ะ เมื่อจบ turn นะคะ retire unit นี้นำวอกลอยนะคะ เกรดสามจากใน soul หนึ่งใบนะคะ ขึ้นมือ ถ้า vanguard ของคุณเป็นวอกลอยก็จะได้ counter charge ด้วยนะคะ แล้วก็ Nightmare Doll เอดิสค่ะ ใส่มาสามใบไว้เป็นตัวตี แล้วก็ตัว boost พลังที่โคตรโหดเลยใบนี้ เมื่อ unit นี้ลงสนามค่ะ ในช่อง rear guard บวก สองพัน ตามจำนวน unit เผ่าวอกลอยนะคะ ในสนามบนช่อง vanguard และ rear guard ของเราทั้งหมดจนจบ turn แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ Nightmare Doll บิลาลี่ค่ะ บิลาลี่ใบนี้พี่ยาชอบมากมาปัดเศษพลังให้ van เวลาเราตีเข้าที่อีกฝั่งยืน สิบสาม ไม่ต้องมารอลุ้น trig ไดเข้าอะไรอย่างนี้นะคะ เวลายืนหลัง van ถือว่าเก่งมากจากบิลาลี่ บอกว่า auto rear เมื่อวอกลอยใบอื่นของเรานะคะ ลงสนามในแถวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้ unit นั้นจะบวก ห้าพัน นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ เป็น promo อย่างเจ้าตัวของ Nightmare Doll ทอสกานะคะ มีความสามารถ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือดู ห้า ใบบนสูงของกองค่ะนำวอกลอยไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul และสลับกองการ์ดนะคะ นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งทั้งหมดของพี่เอย่าค่ะ เป็น สิบสอง ใบ ตามไปดูที่เกรดสองกันดีกว่า เกรดสองของเราก็จะใส่ใบใหม่ของเราค่ะ My Turn Nightmare Doll มาริซ่านะคะ ใส่มาสี่ใบนี่เลย มีความสามารถค่ะ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือนำหาค่า cost คือนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul ค่ะ แล้วดูเจ็ดใบบนสูงกองนะคะ ดูเจ็ดใบบนสูงกองเสร็จปุ๊บ แสดง normal unit ที่มีคำว่า Vocaloid นะคะ ที่ไม่ใช่เกรดสองไม่เกินสองใบนะคะ แล้วก็นำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือและสลับกองการ์ด ใบถัดมาค่ะ เป็นตัวของ Nightmare Doll Roda นะคะ ใส่มาสี่ใบ โรด้าก็มีความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนาม unit นี้บวก สองพัน ตามจำนวน Vocaloid นะคะ บนช่อง van rear เหมือนเกรดหนึ่งเลย และสุดท้ายค่ะ Jumping Jill ใส่มาสามใบค่ะ เมื่อลงสนามจาก soul นำ rear guard ใบอื่นหนึ่งใบเข้าสู่ soul ค่ะ แล้ว call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสองหนึ่งใบลงแถวหลังของ unit นี้นะคะอ่ะก็จะเป็นเกรดสองทั้งหมดสิบเอ็ดใบ ตามมาที่เกรดสามใบใหม่เลยค่ะ My Turn Nightmare Doll Chelsea มีความสามารถ auto vanguard นะคะ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่งเป็นค่า cost ค่ะ call Vocaloid นะคะ จากใน soul นะคะ ไม่เกินสองใบลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าตัวที่ call ลงมาจะได้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น ด้วย และ auto rear guard ค่ะ skill นี้ทำให้เล่นกับแครอได้ง่ายมากนั่นเอง บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีจากช่อง rear เนาะ ถ้า vanguard ของคุณเป็น Vocaloid นำ unit นี้เข้า soul เป็นค่า cost นะคะ จากนั้นเลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบนำ unit นั้นนะคะ เข้าสู่ soul ของคู่แข่งเอง แล้วก็ Nightmare Doll แครอนะคะ ใส่มาสี่ใบ แครอมีความสามารถ auto vanguard เมื่อลงสนามดูห้าใบนำหนึ่งใบนะคะ เข้าสู่ soul สลับกอง ถ้านำ Vocaloid เกรดสามเข้าสู่ soul สามารถ call การ์ดไปนั้นลง rear guard ได้ นั่นเองอ่ะแล้วก็อีก skill ค่ะ auto van เมื่อ rear guard เกรดสามของเราถูกนำเข้าสู่ soul นะคะ counter blast หนึ่งและทิ้งมือสองใบเป็นค่า cost ride Vocaloid จากใน soul ไม่เกินหนึ่งใบนะคะอ่ะไม่ใช่ไม่เกินมันเป็น ride Vocaloid จากใน soul หนึ่งใบเลยบังคับเลยถ้าเราจ่ายค่า cost แล้วลงมานะคะในสภาพ stand และ unit นั้นได้ลบหนึ่งนะคะ จะได้เป็นสองเป็นหนึ่งอะไรก็ได้นะคะแต่แนะนำ ride เป็นสามดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีได้เอานะคะ เจ้าเกรดหนึ่งเกรดสองอ่ะแล้วใบสุดท้ายค่ะสองใบสุดท้าย Nightmare Doll อ่าอลิสบอกว่าเมื่อลงสนามจากช่อง van call การ์ดเผ่า Vocaloid จากใน soul ไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear และ unit นั้นบวกห้าพันและเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตีในช่อง rear counter blast soul blast หนึ่งใบนำ unit นี้เข้า soul เพื่อเป็นค่า cost นะคะ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear guard นั่นเอง นี่ก็จะเป็นเกรดสามทั้งหมดสิบใบของพี่เอย่าค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลยค่ะ เข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลยพี่ยาขออนุญาตเซตมือไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สลับกองให้อยู่ในลักษณะการสุ่มเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบาย skill นั่นเอง เริ่มก่อนดีที่สุดค่ะ ขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน turn จั่วหนึ่ง ride ค่ะ เป็นตัวของ Nightmare Doll ทอสกานะคะ set skill ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ skill ทอสกาเปิดห้า นำวอลก็ลอยไม่เกินหนึ่งใบนะคะ จากนั้นเข้าสู่ soul พี่ยาเลือกเป็นเกรดสองเข้า soul แล้วกัน เตรียมละ เอาก็สับกอง เตรียมกองทัพในการโจมตีไว้ใน soul แล้ว ทีนี้ก็ผ่าน turn ค่ะ รับมาหนึ่ง damage ค่ะแบบแกล้งๆ front แถวหน้าหมื่นค่ะ ตกทิ้งหยุดแล้วบอกคู่แข่งว่าหยุดตีค่ะ เพราะว่าหยุดแล้ว เข้า turn จั่วค่ะ ride เป็นไนท์เมดอร์บาริซ่าค่ะ แล้วก็ skill ค่ะนำมือหนึ่งใบเข้า soul พี่ย่าเลือกเป็นจัมปิ้งจิวค่ะ เข้า soul ไป จากนั้นค่ะ ดูเจ็ด สาม หก เจ็ดค่ะ แสดง normal unit นะคะ ที่มีคำว่าวอลลอยที่ไม่ใช่เกรดสองไม่เกินสองใบค่ะนำขึ้นมือนะคะ ไม่ใช่เกรดสองก็เกรดหนึ่งแล้วก็เกรดสามเอาขึ้นมือมา ทีนี้เราก็ขอเจ้าตัวของบิลาลี่ไว้ตรงนี้ค่ะ เพื่อรอเกรดสามลงมาเพื่อบวกพลังหมื่นหกตี vanguard ได้เช็ค front trigger แถวหน้าบวกหมื่นนี่คู่แข่งตีมารับมาสอง dam ค่ะ ถ้าคู่แข่งเฮก็รับมาค่ะหนึ่ง trig ไม่มี trigger อีกหนึ่ง dam ค่ะ draw trigger พลัง van จั่วหนึ่งโอเค แล้วก็เข้า turn เราค่ะ stand จั่วการ์ดหนึ่งใบเมดอแครอลนะคะ ลงช่อง vanguard accel สองค่ะจั่วหนึ่งใบ skill ของบานารี่บวกห้าพันให้ตัวที่ลงมาในคอลัมน์เดียวกัน skill ของแครอลเปิด top ห้าพี่ยาเอาเป็นใบนี้เข้า soul แล้วกัน แต่มันไม่ใช่เกรดสามไง ถ้าเกรดสามจะได้ call ได้ แล้วก็เราก็เอามือของเราเนี่ยค่ะ ที่เรามี call ลงมาเลยค่ะ อืม อ่ะ call เนลิซ่าก็ได้ skill ค่ะนำใบนี้เข้า soul เปิดเจ็ด หนึ่ง สอง สาม เจ็ด อ่า นี่เลยไม่ใช่เกรดสองใช่ไหม นี่ นี่ อืมขึ้นมือ อืมขึ้นมือมาค่ะ จากนั้นเราขอวอลลอยค่ะ ขอวอลลอยไปก่อน ซึ่ง แล้วก็ อ่ะ อาริส แล้วก็ใบนี้ skill ค่ะ บวกสองพันตามจำนวน unit วอลลอยก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ บวกไปหมื่นสี่เก่งไหมเก่งไหม บวกพลังแรงมากเลย ทีนี้เราก็มีสาม counter blast พอดีเล่นได้เล่นง่ายเลย หลังจากที่เราตั้งสนามเสร็จค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เลย เราก็จะเอา vanguard ทำการโจมตีไปค่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโดยที่ยังไม่ต้อง boost นะคะ เพื่อรอจ้ำใหม่ตัวหนึ่งเพื่อให้ตัวหน้าบวกได้ แล้วก็มี boost ด้วยนะคะ ไว้เพียงสุดท้ายค่ะ twin drive first check front trigger ค่ะ แถวหน้าบวกหมื่นนี่เลยปึ๊บ Second check ค่ะ ไม่มี trigger อ่ะพี่ยาตัวนี้ตีก่อนละกัน เป็นอยู่ที่ยี่สิบอ่ายี่สิบสองตี van ค่ะ จบการต่อสู้เอาเข้า soul ค่ะ จากนั้นก็เลือก rear guard แข่งหนึ่งใบเข้า soul ไปนะคะ แล้วก็ skill ค่ะ ของเจ้าแครอทิ้งมือสองใบค่ะ หนึ่ง สอง ไนท์ก็ลอยหนึ่งใบค่ะ และเป็นไนท์เมดอเชลซีแล้วกันอ่ะ เปิด Accel ค่ะ ตัวหนึ่งใบปุ๊บ โอเค ได้จะลบหนึ่งแล้วบวกห้าพันด้วยนะคะ พี่เอาตัวนี้โจมตีก่อนค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ แล้วก็เอาอลิสโจมตี ยังไม่ boost ค่ะ แล้วก็จบการต่อสู้ของอลิส counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งใบค่ะ soul blast ตัวเริ่มอลิสเข้า soul ค่ะ call การ์ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดสามค่ะที่เป็นบุกกลอย อืมพอเป็นแบบนี้แล้วกัน ลงมา อืม แบบนี้นะคะ แล้วก็บวกพลังสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง บวกไปหมื่นสองโอเค แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้โจมตีค่ะ โดยที่ boost ไปเลย สิบเก้า บวกห้าพัน ยี่สิบสี่ ค่ะ โจมตีใส่ vanguard นะคะ มีได้เดียวค่ะ ได้เช็ค front trigger คู่แข่งเลิกเล่นนะนะ <laughs> บวกไปค่ะ อ่า แล้วก็จบการต่อสู้ค่ะ counter blast หนึ่งค่ะ call การ์ดจาก soul สองใบลง rear ค่ะ พี่ยา call เป็นใบหนึ่งด้วยอ่ะ เพราะว่าบอกว่า call อะไรก็ได้ที่เป็นเวกลอยนะคะ ไม่เกินสองใบอืมอ่ะพี่ยา call เป็นอลิสแล้วก็ call เป็นเจ้าตัวนี้ อืมอาบิเกลลง เก็บ dam ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไม่มี dam โดนกัก dam ตาย อ่ะแล้วก็เอานี้ตีค่ะ สิบสาม อันนี้ตีค่ะ เป็นอยู่ที่ อ่า สิบสอง นะคะ สิบแปด ยี่สิบ สามสิบ สามสิบสี่ ค่ะ ตี van จบการต่อสู้ blast หนึ่ง soul หนึ่ง เข้า soul ไปเลย อ่ะ soul ใบนี้ออก แล้วก็ call จัมปิ้งกิวค่ะ skill จัมปิ้งกิวค่ะ เก็บไปนี้เข้า soul call ค่ะ ก็ call ไปเดิมมา boost แล้วก็บอกพลังไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สอง สิบหก บวกไปหมื่นหก อืม แล้วก็ตีต่อค่ะ อันนี้ข้างนี้แดง สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ด บวกสองพัน สามสิบเก้า อันนี้ตีค่ะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ห้าพัน สามสอง สามสอง บวกอีกหนึ่งพัน เป็นสามสิบสามตี van ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับ deck ไนท์เมโดนะคะ แล้วก็จบ turn ค่ะ ก็รีอ่า retire ค่ะ หยิบวกกลอยเกรดสามขึ้นมือ นี่ค่ะวกกลอย หงายหนึ่ง dam นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็มีหนึ่งตัวแล้วก็สามารถทำได้ค่ะ retire หยิบวกกลอยเกรดสามขึ้นมือค่ะ อ่ะ อาจจะหยิบอะไรก็ได้ขึ้นมือ แล้วหงายหนึ่ง dam ประมาณนี้นะคะ ride ค่ะ เป็นตัวของ Nightmare Doll Carol Accel สอง ขยับหน่อยขยับ จั่วหนึ่ง แล้วก็ skill แครอหนึ่งสองสามสี่ห้าอืม ถ้าเป็นเกรดสามจะได้ call ลง rear guard อืม เอาเข้า soul แล้วกัน เอาเกรดสามเข้า soul เลย สลับกองค่ะ แล้วก็ความสามารถของมันคือ ถ้านำวกรอยเกรดสามเข้า soul สามารถ call ลงอ่า call การ์ดไม่ต้อง rear ได้ ซึ่งพี่ย่าจะไม่ call แล้วก็ยังมีไนท์เมดออาริส มีเจ้าตัวนี้ อืม แล้วก็มีจัมปิ้งจิว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นตัวของเชลซี แล้วก็ skill ของไนท์เมดอบาลารีค่ะ เมื่อมกรใบอื่นของเราลงสนามแถวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้จะบวก ห้าพัน ซึ่งทำให้มันตัดเส้นนะคะ เป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ลงเจ้าไปนี้ที่ Accel ค่ะ อ่านี้ อันนี้บวก ห้าพัน ด้วยของบาลารีตัวนี้ skill ค่ะ ดูห้าใบ พี่อาวุธก็รอหนึ่งใบเข้า soul เอาไปนี้เข้า soul แล้วกัน เข้าสู่โซ่ อันนี้เราก็รอรับเทคลงจิวไปรอก็ได้นะคะ รอรับเทคหรือว่าก็เอาไปตีตัดข้างแล้วเก็บดอกไว้มือ อาจจะเอาจิวตีข้างค่ะเผื่อเขามีส่งมีเสร็จอะไรก็ว่าไปนะคะ ข้างนี้โจมตีค่ะ แล้วก็มา twin drive กัน first check second check heal trigger ห้า damage แล้วก็ heal มาค่ะ heal หนึ่ง dam เฮียก็เลือกพลังหมื่นให้กับเจ้าตัวนี้แต่การเราตีไม่เข้า โอเค เฮียขอเอาอลิสตีก่อนนะ โจมตี แล้วก็ตีสิบเจ็ด skill อลิสค่ะ จบการต่อสู้ counter blast หนึ่ง soul blast ค่ะ อืม soul blast เชลซีแล้วกัน จากนั้นค่ะ เอาตัวนี้เข้า soul แล้วก็ call การ์ดที่ไม่ใช่เกรดสามจาก soul หนึ่งใบลง rear guard ค่ะ อ่า ใบนี้ เป็นตัวของเอดิท นะแล้วก็เมื่อลงสนามค่ะจะบวกสองพันตามวกลอย สองสี่หกอันนี้วกลอยไหมอ่าใช่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกบวกไปหมื่นหก อืม ตามนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ skill ของแครอค่ะ เห็นเกรดสามเข้าสู่ soul ค่ะ ทิ้งการ์ดจากมือสองใบ อืม ทิ้งค่ะ แล้วก็ counter blast หนึ่งด้วย อืม ทิ้งการ์ดจากมือสองใบนี้ แล้วก็ superior ride ค่ะวกกระจากใน soul หนึ่งใบลงมานะคะ ในสภาพ stand แล้วได้ลบหนึ่ง อืม เรามีแครออีกใบหนึ่งเนาะ ride ค่ะ แครอ Accel สอง ตัวหนึ่ง แล้ว skill ค่ะ ดูห้า เลือกเป็นใบนี้เข้า soul ไปค่ะ ลงมาบวกห้าพันเหมือนเดิม ตามนี้เลย แล้วก็นี้ตีไปก่อนค่ะ สิบสาม เดี๋ยวไม่เข้า อันนี้ตีค่ะ ยังไม่ต้อง boost ก็ได้ เพราะเราทำต่อได้ เพราะเรามีเชลซี twin drive ค่ะ อ่าเหลือได้เดียว ได้เช็ค heal trigger ค่ะ ไม่น่าฮิวได้แล้วแหละ เพราะเราไล่เขาไปสูงมาก ก็พลังให้เป็นเชลซีแล้วกัน แล้วก็เอาเชลซีตีค่ะ โดยที่ยังไม่ต้อง boost นะคะ เพราะเดี๋ยวเรากระโดดออกมาต่อได้อีกนะคะ เอาเชลซีเข้าไปแล้วก็ skill เชลซีโดดต่อ อ่ะ แล้วก็จบการต่อสู้เอาเข้า soul ค่ะ เลือกของคู่แข่งหนึ่งใบเข้า soul ไป เกรดสามเข้า soul ค่ะ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือสองใบ พี่อาทิ้ง heal front แล้วกัน ride เป็นไนท์เมโด เชลซี Accel สอง เอาไว้ที่จะไม่พอ <laughs> จั่วหนึ่งใบค่ะ อืม อ่า แล้วก็บวกห้าพันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ตีค่ะ สิบเก้าบวกห้าพัน สองหมื่นสี่ตีใส่ vanguard นะคะ จากนั้น skill ค่ะ จบ อ่า ได้ก่อนได้เช็ค draw trigger จั่วหนึ่งค่ะ พลังพี่ย่าก็ให้ตัวนี้แล้วกัน เอาไว้ boost แรงนะคะ หรือว่าให้ข้างบนก็ได้ ให้ข้างบนดีกว่า ยี่สิบแปด สามสามอ่ะ แล้วก็เข้า soul ไปแล้วก็ทัช skill เมื่อจบการต่อสู้ counter blast หนึ่ง call ค่ะวกกลอย จากใน soul ไม่เกินสองใบลงช่อง rear guard ถ้าเป็นการ์ดเป็นเกรดสามของแข่งก็จะบวกหมื่นพี่ยาก็จะ call เป็นใบนี้หนึ่งตัว ตัวบวกพลังหมดหรือยัง แล้วก็พี่ยา call ใบนี้หนึ่งตัวที่ Accel แล้ว call ใบนี้หนึ่งตัวนะคะ อืม แล้วก็ ตัวที่ลงมาบวกหมื่น อันนี้เวลาแบบเล่นเพื่อแบบปัด trig แบบคู่แข่งตกพลังเนาะ ก็เลือกที่จะ boost หรือไม่ boost แล้วก็รอให้ตัวนี้บวกอีกห้าพันเวลาลงมาด้วยก็ได้นะคะ มันเป็น trig เวลาคู่แข่งตก trigger อะไรอย่างนี้ก็ดูดีๆนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ลงมาก็บวกสองพันตามวกก็เลยก็จะเป็นสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด บวกไปอีกหมื่นแปดค่ะ ปึ๊บ ยืมหน่อยนะ สามพัน สามพันหาย อ่ะ มีกันสามพัน แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ wave ก็อันนี้ตีค่ะ สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกห้าพันยี่สิบเก้านะคะ อันนี้สามสาม อันนี้แปดกับเจ็ดสิบหก ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด อันนี้สิบเก้า ยี่สิบเก้า อ่า สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสี่ บวกห้าพันสามสิบเก้า สามสิบเก้า บวกอีกสามพัน เป็นสี่สิบสอง vanguard ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ไนท์แมร์ดอ เชลซี และ ไนท์แมร์ดอ แครอลที่เล่นคู่กันใน My Turn ใหม่นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกด like กดshare กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะ วันนี้พี่เอย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย